สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามารีวิวนะครับ แท่นเท้าวางแขนนะครับในรถยนต์ Mitsubishi Mirage นะครับวันนี้ผมได้ลองสั่งซื้อมาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะภายในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง บรรจุภัณฑ์ก็บรรจุมาค่อนข้างแน่นหนาดีนะครับ เปิดออกมาก็โอเคเรียบร้อยตามสภาพเลยครับ ข้างในก็จะมีตัวที่ ยึดติดนะครับ ก็เป็นชุดที่เสียบเข้าตัวที่วางแก้วตรงกลางรถนะครับ แล้วก็มีตัวเท้าแท่นเท้าวางแขนนะครับ แล้วก็มีแผ่นยึดติดนะครับ ระหว่างตัวรองแก้วนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขน ในกล่องก็จะมี คู่มือการประกอบมาให้ด้วยนะครับ วัสดุที่ได้มาก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ตัวเบาะก็นุ่มดีครับ ตัวนี้ที่ผมสั่งมานี่เป็นตัวที่เป็น มีช่อง USB ด้วยนะครับ ในกล่องก็จะมีสาย USB มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการประกอบกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะทำตามขั้นตอนที่เขาให้มา ก็แค่แผ่นมันยึดติดแล้วน็อตไขนะครับ เมื่อไขเสร็จแล้วก็เอาตัวเท้ามา เสียบตามร่องนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยกิ๊บเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวตัวเท้านะครับ มาเสียบเข้าด้านหลังนะครับ ที่เป็นร่องของ ตัวยึดนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วดันไปให้สุดก่อนนะครับ แล้วใช้ตัวกิ๊บล็อก ที่ทางร้านแถมมาให้นะครับ ล็อกไว้เพื่อไม่ให้หลุดนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูขั้นตอนในการประกอบเข้ากับตัวรถเลยครับ อันนี้เราก็แกะกาว ที่เขาติดมาให้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ กดไว้ให้แน่นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับรถเราก็สวยหรูขึ้นมาแล้วครับ พร้อมกับมีพนักพิงแขน ที่สวยๆ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วนตัวโอเคมากเลยนะครับ รู้สึกสบายขึ้นในการขับรถ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้าไปสั่งได้ที่ใน Lazada ได้เลยนะครับ